สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาควายตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่1เดือน ธันวาคม 2567 ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ควายหลายอยู่ครับมื้อนี้นะครับคนซื้อก็หลายนะครับพี่น้อง ครับโตงามๆสวยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไปชมนะครับสิพาไปเบิ่งไปชมนะครับมื้อนี้คลิปนี้มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับก่อนสิเข้าไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อาทิตย์นำเด้อพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้
คนผู้งามอีหลี
ควายผู้หรือควายแม่ครับนี่
ผูครับผม
ผู้เนาะลูกพ่อใดครับ
ลูกบักขุนเขาครับ
มันคนเสน่ห์เฮ็ดได้กับเสน่ห์
ลูกขุนเขา นะครับ
1 ปี 4 เดือน
1 ปี 4 เดือน
ครับ
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูง136บวก
สูง136บวกนะครับ
ครับ เปิดไว้อยู่ที่39,000
39,000 นะครับโอ้โห
ครับผมลูกชายเจ้าขุนเขา
ครับหน้าตาดี
หน้าตาดีส่งเสีย
นะครับ ครับ
แข้งขาใหญ่
ครับผม
ครับ เกิดจากแม่147
ครับ
ครับผมเปิดราคาอยู่39,000ครับผม
39,000 นะครับ
เบอร์โทรกะ
ครับ ครับ
083-281-9991
ครับ
เสียนั่นนาขาเหมือนเดิมครับผม
เสียนันนาขาเนาะ
ครับตัวเดียวโคโลว่า
ครับ
ผู้ใดมาไว้ก็ได้ไว้ผู้ใดซ่าก็บ่ได้
ครับเอา อันนี้เลยครับนี่ ตัวนี้
เอาอีกตัวนึงเนี่ยตัวนึงเนี่ยเปิดให้เพื่อนอีกก็ได้นี่ให้เดียวกัน
ให้เดียวกันเนาะ
ว่าอันนี้ลูกบักกัน
อันนี้ตัวผู้คือกันบ่ครับ ตัวผู้นะครับพี่น้อง
ลูกเจ้าไม้ตัวนี้ลูกเจ้าไม้
ลูกเจ้าไม้นะครับเบิ้ง
ครับ
ครับ
อันนี้1 ปี 2 เดือนนี่
สูง
สูง135บวก
ครับ
ครับ ราคาก็เปิดไปอยู่35,000
35,000นะครับพี่น้อง
ครับเอกสารเพียบพร้อมครบหมดทั้งสองตัวครับ
เอกสารครบเนาะ
เกิดจากแม่145บวกตัวนี้ครับ
ครับเบิ้ง ครับ
เปิดโทรกับเบอร์เดิม 083-281-9991
ครับ
เสียนั่นนาคาสเตเดียมเหมือนเดิมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับโชคๆมันหมานครับ
ไอ้หัว
พอพัน
มันเป็นพอพันหนามันพอไปท้ายหนาเบิ้งหนางามงาม
พอพันเนาะแต่ว่าหังบ่รู้ว่าลูกพ่อใดเนาะ
ครับแม่นครับขาแข้งขาไงดีครับมักเสื่อง
ครับ เบิ่งเอาแข้งขาเนี่ย ครับ เบิ่งหน้าตา นะครับหน้า
ครับครับเดี๋ยวไว้
เขา หน้าเขาใหญ่
ไอ้ผมบอกไว้เซนว
นะครับ หน้าเขาใหญ่สูงหลายปานใดครับนี่
150ได้อยู่ครับ
150นี่เนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
ว่าผมก็สูง170มันก็สูงซ้ำผีผมดิ
ครับ อ๋อครับเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้75,000 บาทครับ
75,000 บาทเบิ่ง ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเขาสวย
หนาหวานครับหนามันหวาน
นะครับนะ ครับแข้งขาใหญ่เนาะครับเบิ่งครับพี่น้อง เอา
เสื่องเมืองพอมันนี่คุ้มเสื่องตัวนี้
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
062ครับ
062
514
514
1803ครับ
1803อ่ะโชคกันหมานครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง
นี่ครับ
อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดพ่อ
เปิด52ครับ
52,000เนาะ52,000ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกพ่อใดครับ
ลูกบ่ม
ลูกเบิ้มพันล้านเนาะ มีใบบ่พ่อ
ว่านั้นทับตัวครับ
ทับโตเนาะ
ครับ ทับหลานลูกลูกเบิ่ม
ทับโต อันนี้ก็ลูกหลานเบิ้มเนาะหลานเบิ้มนะครับลูกที่ใดพ่อ ลูกแรกนะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะ
142ครับ
142เนาะ ผสมแล้วบ่แม่เพิ่น
ผสมตามเดือนแล้วครับ
ผสม3 เดือนแล้วนะครับพี่
พ่อเดียว
ครับเอา ครับมาเบิ่งเอาได้3 เดือนแล้วเนาะครับเบิ่งเขาสวยๆนะครับแม่โอ้แม่สวย ลำแข้งลำขาดีนะครับท้าย ท้ายเดี๋ยว เบิ่งท้ายก่อนพ่อ ท้ายนะครับโอ้ท้ายใหญ่ดีนะครับ ท้ายใหญ่ๆครับพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆ เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
มันผมมีเบอร์ครับ ครับ
เบอร์ลืมบ่
ครับเบอร์ลืม
สั่นมาจากบ้านใดพ่อ
หลักที่สี่พุ่นแล้วครับ
หลัก14เนาะครับเอา โชคๆมันหมานสั่นพ่อ จะโค้มพ่อมื้อนี่
เอามาคมหนึ่งครับ
โค้มนี่เนาะ
ไว้ล่ะ
แม่อันลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่งามงาม
ตัวแม่เนาะโอ้ลูกเพิ่นงามเนาะ
ฮะ
ครับเบิ่งสวย
แม่ก็งามปานรถทั่วรถบัสยาวหลายออกลูกแฝดได้แม่มึงบอกเพิ่น
ครับ ครับ <laughs> ปานรถบัสบ่พ่อ
เออปานรถบัส
สูงหลายปานใดล่ะพ่อนี่
โอ้ยสูงที่บ่ได้ โอ้ยสิบ่40ขึ้นอยู่ฮะ
140อยู่เนาะ
เออ
ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง ฮอดอยู่บ่พ่อบ่แม่น135นี่บ่
จังว่าเนี่ย
135นี่เนาะ ครับ
สูงเติบเลยเนาะ
ครับ ท้องแล้วบ่แม่เพิ่น
ลูกเนี่ยซื้อมาก็ว่า
ว่าท้อง
แต่ว่าสิท้องบ่ฮะเอา
ท้องเนาะ
ท้อง
ท้องเนาะ ครับเปิดเท่าใดก็พ่อนี่คมนี่
เปิดไว้50นี่ล่ะต่อรองได้
50,000เนาะ50,000 บาทต่อรองได้
ครับ
นะครับลูกตัวแม่ลูกก็ทรงลูกสวยโอ้ลูกงามนะครับลูกสวยๆเลยนี่ ครับลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่
ที่สาม
โอ้ครับพี่น้องลูกที่3นะครับลูกทรงลูกสวยลูกงามครับนี่ ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เอาว่าเอาเบอร์โทรให้เพิ่นดู
062
062
32
32
68133
68133เนาะ ถูกต้องแม่นบ่พ่อ
ว่าแม่นอยู่แล้วล่ะ
ครับเอาพ่อหยังครับ
เพราะอ้วน
พ่ออ้วนเนาะเอา ครับชุกๆมันหมานคันพ่อ
ครับ
เบิ่งท้ายก่อน
ครับเบิ่งท้ายก็ดี
โอ้ลูกงามครับแม่นี่ทรงลูกสวย นะครับเบิ่ง ครับ ถ่ายนะครับพี่น้องเอา เบิ่งเอานะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับเอาโชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับแม่
เออหวัดดีแม่นง
แม่เอามาจากโตเมื่อนี่ นี่ของแม่เนาะ
แม่นงเด้อลูกเด้อ
ครับแม่นุ่งเนาะ ครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
130แดๆนี่ล่ะลูกหล่ะ
130หน่อยๆนี่เนาะ
เออลูกสวยลูกของอัน
ครับ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ลูกของลุงเจริญเด้อลูกเด้อ
โอ้ลูกของลุงเจริญนะครับป้าดลูกงามทรงลูกสวยนี่
อยากได้ 32ลูกหล่ะต่อได้ส่งฟรีเด้อล่ะเด้อ
ครับเบิ่ง ครับ ครับเปิดไว้32,000เนาะ ส่งฟรีจักกิโลแม่
ส่งฟรี400กว่ากิโลส่งอุบลส่งเด้อล่ะ
โอ้400กว่ากิโลเนาะเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง
ส่ง ต่อได้
ครับเบิ่งลูกป้าดลูกทรงลูกสวยเนาะแม่เนาะ
ต่อได้เด้อล่ะเด้อ เออนี่แม่หนึ่งผุ่นสองสามโค้มราคาพอฟังลูก
ครับลูกเพิ่น ครับเด้อ ครับเบิ่งเอิกบักเผาใหญ่ๆ
ต่อได้
นะครับพี่น้องเบิ่ง แม่ยังบ่ทันผสมเนาะ
บ่ได้ผสม
ครับเบิ่งท้ายก่อนแม่ เบิ่งท้ายเพิ่นก่อน โอ้ครับพี่น้องเอา
ลูกพุ่นน่ะลูกเพิ่นเลี้ยงอุ้ยอุ้ย
ครับ ลูกสวยทรงลูกสวยแม่นี่เป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้อง เบิ่งลูกงามๆเลย ครับเอา ใส่อีกแม่
แม่นี่ลูกหลามา มาชมลูกต่อได้
ครับเอา
ชมที่ลูก
มาเบิ่งน้ำแม่ครับพี่น้อง
คือเจ้าล่ะลูกอันนี้19,000ลูก
อันนี้แม่ลูกบ่ครับ
เออแม่ลูกจ้อย
แม่ลูก ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ลูกหลานนี่กล้วยตกน้ำเลี้ยงเด้อลูกเด้อกล้วยตกน้ำเลี้ยง
ลูกตัวแม่น่ะเนาะลูกเพิ่นเนาะ กล้วยตกน้ำเลี้ยงครับพี่น้องนี่โอ้จอยหลายนะครับเอาไปกินยาไปคุ้นเอา
สูงยาวกล้วยเพิ่นเป็นเจ้ากว่าโต
เปิดเท่าไหร่ก็แม่
เปิด19,000ลูก
19,000 บาทเนาะ
เออบ่หอดสี่20ดอกลูก
เอา ครับเอาต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ลูกทรงฟรี
ส่งฟรีนะครับอีก
ลูกก็สวยลูก
ครับ
ลูกก็งาม ลูกก็ใหญ่ลูกหลานนี่เด้อลูกเด้อ
ครับเอา
โอ
ครับของลูก
้ลูกหลานผู้ใดมีหญ้ามีหยังให้กินเนาะล่ะ
ครับ
พากันหญ้าไปกินได้อ้วนได้ที่มาลูก
ครับ
กล้วยตกน้ำเลี้ยงนะซื้อ
เอา เบิดแล้วบ่แม่
บ่ลูกหลามา
นี่มีอีกเนาะครับ แม่ลูกแม่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ลูกหลาผู้ใดลูกก็สวยคือกัน35เด้อลูกเด้อ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
130ละลูก31 32ละ
130ลูกตัวแม่เนาะ ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องเบิ่ง ครับลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
เป็นแม่ไข่ลูก
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
ตาอยากขายอยากได้32
32,000เนาะ
เออพอท่านในตัวแม่ก็รุดแล้วลูกอยากขายหลายอยากให้
ครับ ครับ
FC ลูกหลานเอาไปเลี้ยงไว้
32,000 ลูกกับตัวบักใหญ่ลูกตัวแม่
ลูกก็ใหญ่เนาะลูกละ
อันท้องได้ยักเดือนก็แม่
สวยตา
ท้องได้ยักเดือนก็
จับเสียกจับคอ ได้3-4 เดือนละลูกละ
3-4 เดือนเนาะเบิ่งเอาครับพี่น้อง
เออ
ซื้อ2ได้3นะครับ32,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้เด้อลูกเด้อ
ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องเป็นควายบ้านๆนะครับเอาฝากเบอร์โทรใส่สันแม่
093
093
05
05
45
45
323เบอร์โทรเด้อลูกเด้อ
323นะครับ
FC ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่นงได้ลูกละ
ครับ เอา
คุยกันได้รถส่งฟรี
ครับเอาโชคๆมันหมานเด้อครับแม่
ขายกันซื้อใช่ไหม
โคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิด43นึงน่ะ
43ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ป้าลูกงามๆเลย
ป่านนี้อยู่ในท้องยังแม่อยู่
ตันๆนั่งแม่อีก
เอ็กซเรย์มาแล้ว
มีมันนี่ครับพี่น้องเอาเอ็กซเรย์มาแล้วว่าซั่น ลูกตัวแม่อีกครับในท้อง เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้43
43,000กับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้เบิดมือ
ครับโอ้ยลูกเพิ่นไหมลูกถ่ายยังไงนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
088
088
058
058
2074
2074นะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องลูกสอนลูกเพิ่นลูกงามๆเบิ่งลูกสวยๆ
นี่เห็นไหม พ่อมันบ่น้อยๆด้วยนี่
นะครับเบิ่งแม่เพิ่น ครับ
170 80เนาะ
ลูกพ่ออันคุ้มฝูงอยู่บ้านบ่พ่อ
ว่านี่ อยู่นี่เขาเจ้าซื้อมาบ่มันน้อยๆ400,000
โอ้
500,000พุ่น
โอ้ครับเอาครับเอามาเบิ่งเอาอ่ะโชคๆมันๆครับ
ครับพ่อแม่
นอนนี่บ่ แม่น
เปิดเท่าไหร่ครับแม่สาวน้อยนี่
เปิดไว้27,500ครับ
27,500เนาะ
ครับผม
อายุได้จักปีแล้วครับนี่
ได้ปีครับ4 เดือนครับ
ปีกับ4 เดือนนะครับลูกพ่อใดเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าทับบักสร้างอุดรไว้ทั้งเบิดสุโตเลยแม่มัน
ขายเท่าไหร่ก็ตัวนี้นะ
27,500ครับพี่พ่อ
กูว่าจะซื้อ10หนึ่งอยู่
สวยๆครับพี่น้อง อ่ะบอกเบอร์โทรนะครับ
061ครับ
061
052
052
7905ครับ
7905ห้อย
หอยแป้งครับผม
ครับเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งแม่สาว
130กว่าแล้วครับ
ครับมาถ่ายนะครับถ่ายดีๆ ครับเอาครับโชคๆหวานๆครับ นี่แม่สาวบ่
แม่สาวหน่อยครับพ่อ
แม่สาวน้อยนะครับ
ผมเหี่ยว9700ครับมองขาย
9,700เนาะ
ครับ
9,700นะครับพี่น้อง อายุได้ยักเดือนแล้วครับนี่
อายุได้6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาแม่สาวน้อยๆโอ้แน่นๆสวยๆเลยเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์088ครับ
088
333
333
0462ครับ
0462 นะครับห้อย
ครับ หอยบอมครับ
ครับเอาชุกๆกันหมานครับเบิ่งครับพี่น้องแม่สาวน้อยนะครับเอา มาเบิ่งโคมนี่ หวัดดีครับห้อย อันแม่ลูกเนาะ แม่ลูกนี่ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ135นี่เนาะ ครับลูกตัวแม่บ่ ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่เนาะ37,000เนาะ37,000ต่อรองได้บ่ครับต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่งลูกโอ้ลูกงามครับพี่น้องลูกสวยๆนะครับพี่น้องลูก ครับลูกงามๆเลยนี่ ครับ แม่ก็สูง135นี่ครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ
096
096
023
023
2210ครับ 2210
2310เนาะ
ครับ
ห้อยยังครับ ครับเอามาคมเดียวเนาะ โชคๆกันหมานครับ ครับพี่น้อง อันนี้ ของพ่อบ่ครับ
นะ
นี่ แม่นบ่สองตัว
ซื้อน้ำเพิ่นมือหนึ่งนี่ครับ
อันซื้อเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ซื้อ1,500
ตัวนี้ซื้อ1,500เนาะ
ตัวนี้ซื้อ1,700
ตัวนี้ซื้อ 1,700
ซื้อ 17,500
17,500
ตัวนี้ซื้อ10,500
ครับเฮาสิเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป2,500ครับนี่
เปิดไว้ 2,500
แต่เพิ่นนี่เปิดแพงอยู่ด้วยครับนี่
12,500เนาะ
ครับผม
อันนี้
เปิดแพงอยู่ตัวนี้เปิดไว้19,500อยู่ตัวนี้
19,500นะครับพี่น้องเอาเป็นกล้วยดอนเป็น
ครับ
พอพันธุ์ได้เนาะ
ครับพอพันได้แบบนี้
เอา ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรนะครับ
098
098
440
440
0821
0821 นะครับ
ครับห้อยรถดวงเย็นนะครับ
ห้อยโลด
บ้านบุง
บ้านดุงเนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องสนใจอยากได้พอพันธุ์ กล้วยเผือกนะครับ มาเบิ่งเอาไปเลี้ยงนะครับ เป็นอายุประมาณจักปีเหรอ
ตัวนี้ก็ที่ปีกว่าครับตัวนั้นพันพ่อปีตัวที่ตัวนั้นตัวนี้ก็ที่ปี
อ๋อครับเอา
นี่ตัวนึงพอพันอ่ะ
คือกันละ
ครับเอา
ได้เรียกกันนั่นละ
ครับเอาโชคๆกันหมานครับ
ครับครับ
หันมาพี่ทางหลังนี่พอพัน พอพันพอพันตัวหนึ่งนี่ โปรโมทให้แน่นี่ โปรโมทพอพันกัน
ครับอันนี้ลูกพ่อใดครับ
นี่สร้างอุดรนี่
ลูกช้างอุดรเนาะครับมีใบมีหลอด
ครับ พร้อมทับพร้อมทับแล้วนี่
ครับเบิ้ง อันพร้อมทับเนาะอายุประมาณจักปีครับนี่
2 ปี
2 ปี
กว่า
นะครับ2ปีกว่าๆทับได้แล้วเนาะ
ทับได้แล้วครับ ครับ
ครับสูงหลายปานใดเนาะนี่
สูง135บวก
สูง135บวกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้27,500
27,500นะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอานะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
061
061
743
743
2214
2214เนาะ
บ้านดุงคำชะโนดบ้านดุงครับ
บ้านดุง คำชะโนดบ้านดุงเอามาตัวเดียวบ่ครับ
หมูมันขายแล้วเหลือตัวเดียวพ่อพันธุ์
อ๋อครับโมขายเบิดแล้วเนาะเอามาแต่ตัวผู้บ่
ครับ ครับ
ครับเอามาเบิ่งเอา ซื้อหยังครับ
ซื้อห้อยล่มบ้านเราหลวงครับ
ห้อยล่มเนาะเอามาเบิ่งเอาครับพอพันเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเอา ครับเอาโชคๆกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บ่ได้เอามาบ่ครับสองตัวนี้เนาะ อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกไม้
ฮะ
ลูกไม้
ลูกไม้เนาะ
แม่น
ลูกไม้อายุจักเดือนแล้วพ่อ
ปีกว่า
ปีกว่าสูงปานใดเนาะ
สูง145
สูง145นะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าใดพ่อ
เปิดไป40,000
40,000เนาะ
แม่น
40,000ถ้วน
แม่น40,000ถ้วน
40,000ถ้วนนะครับมีใบมีเอกสารเนาะนี่เนาะ
มีครับมี
มีครับพี่น้องเบิ่ง เอาครับพี่น้อง40,000 บาทนะครับเบิ่งท้ายนะครับ ท้ายใหญ่ๆนะครับเงา
ว่าปีกว่า145ต้องสูง
ครับสูง145เนาะ ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งท้ายใหญ่ๆไข่เสมอพร้อมผสมบ่พ่อนี่
บ่มันกล้วยปีกว่ามันบ่
ปีกว่ายังบ่ทันพร้อมผสมเนาะโอ้ปีกว่าโตบักใหญ่ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงอีกนะครับพี่น้องไปเลี้ยงอีก
แม่น
มองหาอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เอาแม่นี่เท่าไหร่ครับพ่อ
แม่นี่เปิดไว้55,000
55,000นะครับแม่เดียวบ่
แม่น
อันท้องไปครับ
ท้องแล้ว
ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องในเดือน2 เดือนนี่ล่ะ
2 เดือนนี่เนาะครับกับลูกกับพ่ออะไรครับ
ใส่พ่อพันธุ์เจ้าของเองเลย
พ่อพันธุ์เจ้าของเองเนาะพ่อคุ้มฝูงใน
แม่น
คอกเข้านะครับพี่น้องได้2 เดือนนะครับ ท้องที่ใดพ่อนี่
ท้องโตที่3ค่าท้อง
ตัวที่3ค่าท้องนะครับเบื้องท้ายนะครับพี่น้อง โอ้ท้ายใหญ่ๆเงาหางนะครับพี่น้องแข้งขา นะครับเบื้องสูงหลายไปนะครับแม่นี่
สูง143
สูง143ครับพี่น้องเบื้อง ครับพี่น้องเบื้องรอบตัว ครับเบื้องรอบตัวเบื้อง ด้านหน้าพี่น้องเขาได้เบื้อง ครับพี่น้อง ตัวผู้นี่ครับพี่น้อง
บ้านไหน
พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
061
061
080
080
5443
5443เนาะครับพ่
พ่อไหว
อไว้นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาครับพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง โชคโชคมันหมานครับพ่อ อันนี้เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นี่เขาเปิดเท่าใดครับ
เปิดได้12,500ครับ
12,500นะครับลูกพ่อใดหูจักบ่ครับ
บัวครับ
นะครับเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องลำตัวดีลำตัวสวยๆแม่สาวน้อยเนาะ ครับอายุจักเดือนฮะ
ไอปีนึงเขาสิเขาปีแล้วครับ
สิเข้าปีนี้เนาะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง ครับแม่สาวน้อยๆนะครับเปิดไว้เท่าใดกว่าครับ
12,500ครับ
12,500นะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
090
090
226
226
5955ครับ
5955เนาะ
ครับ
ห้อยยังครับ
ห้อยไกลครับ
ครับผมครับเอามาตัวเดียวป่ะครับ
เอามาสองตัวขายเหรอครับตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งแล้วเนาะเอาโชคๆมันหมานครับ
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้เอามาจากตัวครับมื้อนี้ มาตัวเดียวตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่ ตัวเมียนะครับ สูงหลายปานใดครับนี่ สูง143เพิ่นเป็นสายใดครับนี่ ลูกเบิ้มพันล้านเบิ่งครับพี่น้องเนื้อหนังแน่นๆนะครับ ลำตัวคิงขานะครับแข้งขา โอ้งามครับหลังใหญ่ๆนะครับ ท้องแล้วมันบ่ครับท้องกับเพชรลำโขงนะครับ มีใบมีเอกสารเนาะ ครับได้จักเดือนแล้วครับท้อง
เข้า2 เดือนแล้วครับ
ได้2 เดือนแล้วครับพี่น้องกับเพชรลำโขงนะครับโอ้หน้าตาสวยนะครับเบิ่งค่าย ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ค่ายใหญ่ๆครับพี่น้องเอาหางใหญ่หางเป็นพัวนะครับ อ่านเขาเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย65,000นะครับต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
เชียงใหม่บางใบ
โอ้สวยๆนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ 098 369 3138นะครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ ครับช่วยๆมันหมานครับ อันนี้แม่ลูกบ่ครับเนี่ย เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
45,000
45,000โอ้ลูกงามเถอะวะลูกพ่อใดเนาะ
ฮะ
ลูกสายใด
ลูกกัน หลอดนี่ละ
ลูกหลอดนี่เนาะ
ไปอยู่หน้ารถจำบ่ได้
โอ้จำบ่ได้จังโทรเขามาสอบถาม
ตาแม่มัน ทับเพชรมันผือไป
ทับเพชรบ้านผือแม่เพิ่น แม่สูงหลายปานใดครับนี่
สูง140
สูง140นะครับ ท้องได้จักเดือนก็
มันสิบ่3 เดือนบ่
3 เดือนนี่เนาะเบิ่งไทยนะครับพี่น้องโอ้งามครับแม่นี่แม่ลูกลูกตัวแม่
ตอนบ่ทัน
อันนั้นเด็แม่นั่นเท่าไหร่ครับนะ
แม่นั่น38,000แม่มัน
38,000แม่ม่านนะครับ
คลอดปีไหม
คลอดสิปีใหม่นี่ครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ
เพชรบ้านผือ
ท้องกับเพชรบ้านผือเนาะโอ้ครับพี่น้องเบิ่งสวยๆนะครับพี่น้อง อันคมนี่เลยครับ คมนี่บ่แม่นบ่
แม่นถามคุณกบ
คมนี่เท่าไหร่กบ
ผมนี่45
บ่นี่
เฮ้43
43,000เนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้อะ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเบิ่ง ครับแม่สูงหลายปานใด
140
140นะครับพี่น้องเบิ่ง แม่ผสมไป
ยัง
ยังเนาะครับเปิดไว้
3,000
43,000นะครับโอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะ
065
065
474
474
0802
0802ครับ
เขามาจับเลยตา
เบิ่งเอาครับพี่น้อง ถ่ายกระแม่แม่ใหญ่ๆครับ โชคๆมันๆอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด35
35,000เนาะลูกพ่อใดเนาะ
ลูก เพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขงนะครับพี่น้อง
ปี 3 เดือน
ปี3 เดือนสูง
135อยู่ครับ
135เนาะเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง ลูกชายเพชรลำโขงนะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอานะครับเอาไปเบิ่งแม่นั่น แม่นั่นเท่าไหร่ครับ
อันนั้น49ทอง4 เดือนครับ
49,000เนาะเปิดไว้49,000นะครับท้องได้4 เดือน สูงหลายไปได้ครับ
สูง143ครับ
สูง143ครับพี่น้อง ครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
096
096
245
245
4436
4436นะครับ ท้องที่ใดครับ
ประมาณ3บ่
ท้องที่3เนาะอันนี้1,900,000นะครับ ท้องได้จักเดือนก็
4 เดือนครับ
4 เดือนเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับ โชคๆมันๆครับ ครับคลิปนี้มีประมาณส่ำนี้เด้อพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทียม ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาซื้อมาหา มาแวะนะครับอยู่ตลาดนัดบ้านเทียมนะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ทิศน้ำเด้อพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ